ครูเกิล หนูเป็นอะไรครับ หืมทำไมทำขาอย่างนั้นล่ะลูก หืม เป็นไร เป็นไรครับ ฮะ เป็นอะไร อ้าปากอ่ะ จะคุยกับแม่เหรอ เป็นอะไร หรือว่าจักรแหลนมันจะทำน้องเล็ก อ๋อ มอง สงสัยแบบทำปากประงาบประงาบ จักรแหลน นี่นะคะจักรแหลน น้องเล็กอยู่นี่นะคะ น้องเล็ก นี่นะคะ น้องเล็ก น้องเล็กอยู่นี่ค่ะ น้องเล็กซนไหมคะ น้องเล็กซนไหมคะ ดูสิ น้องเล็กดูสิ ดูน้องเล็กดิ จ๊ะเอ๋ จักรแหลน หืม อุ้ยเกิบ เดี๋ยวเอาเกิบออกก่อน ใช่ไหม จักรแหลนมันจะ จักรแหลนมันจะทำน้องเล็กใช่ไหม ใช่ไหม เฮ้ยครูเกิล จักรแหลนมันจะทำน้องเล็กใช่ไหม หนูจะฟ้องแม่ใช่ไหม ใช่ป่ะครูเกิล เฮ้ยครูเกิล ใช่ไหม ฮะ ไปนากันไหม ไปนากันไหม จักรแหลน จักรแหลนห้ามทำน้องนะ จักรแหลนนะ แม่ตีนะ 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 เหมือนหนูเลย น้องเหมือนหนูเลย อุ้ยตัวอะไรวะ จ้อง จ้องมองกัน ตัวอะไรวะเนี่ย คูเกิล อุ้ยตัวอะไรเนี่ย ดูสิ ดูสิ เฝ้าน้องให้แม่ด้วย จักรแหลนนี่ถ้าปล่อยนี่ไม่ได้เลยนะคะ ฟัด ฟัดน้องเลยนะ นั่น นั่น จักรแหลน ต่อหน้าแม่เลยนะ ต่อหน้าแม่เลยนะ เผลอไม่ได้นะ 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 เผลอไม่ได้ เอาน้องเล็กสู้ลูก อันไหน จักรแหลนนี่ไว้ใจไม่ได้แล้ว ขนาดอยู่ต่อหน้านะเนี่ย ต่อหน้าแม่นะ หืม ต่อหน้าแม่นะ ดูน้อง ดูน้องเล็กเห็นไหม น้องเล็กก็ไม่กลัวเห็นไหม เอาเอาเอา น้องเล็กก็ไม่กลัว ตัวอะไรมาอีกล่ะ น้องเล็กก็ไม่กลัวนะคะ น้องเล็กก็ไม่กลัวนะคะ ไปดูสิ อืม น้องเล็กก็ไม่กลัวนะคะ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ อะจ๊ะเอ๋ อันน่ะอันน่ะเก่งเก่ง อุ้ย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 หงายท้องหงายท้อง กินอาหารเพิ่งเสร็จยังไม่ให้กินน้ำเลย แม่ยังไม่ได้ให้หนูกินน้ำเลย อืม เดี๋ยวก็ลูก ปิดก่อน จ๊ะเอ๋ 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 อันเนี้ยเนี่ยไปปิดก่อนปิดก่อน ไม่ได้ไม่ได้ ไว้ใจไม่ได้ ทั้งสองตัวเลย ไว้ใจไม่ได้เลย หืม ว่าไง ไว้ใจได้ไหม หืม อ้าวไอ้โคกร้องอีกฝนฝนท่วมอีก โอ้เละเลย แค่ปุ๊ก เอาอย่างนี้ดีกว่าสวยกว่า จะดูดิจักจักจักกะแหลนจะทำยังไง จักกะแหลนทำไง ต่อหน้าแม่นะต่อหน้าแม่ กัดน้องเหรอ กัดน้องปะ กัดไหมน้ำลายไหลเนี่ยน้ำลายยืดเนี่ย ดูน้องเล็กดีกว่าอันแน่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  ต่อหน้าเลยนะต่อหน้าเลยนะเอามือมาเดี๋ยวนี้เอามือมา เอามือมา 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 ขอโทษเอามือมา เอามือมาให้แม่ขอมือ ขอมือ ได้ยินไหมขอมือ ขอมือจักรแหลน มือ เร็ว เอามือมา เร็ว อย่าให้แม่หน้าแตก เร็ว จักรแหลน ขอมือ ขอมือหน่อย เออ เก่งลูกเออ ยังรักษาหน้าแม่นะลูกนะ เก่งมากลูก ดีมากลูก ดีมากค่ะ หืม ดีมากค่ะ น่ารักมากเลย อืม เอามาเอา ขออีกทีได้ไหม ขออีกทีได้ไหม หืม เผื่อเมื่อกี้มันฟุก เร็ว ขออีกที เอามือมา เอามือมาเร็ว เมื่อกี้ เมื่อกี้ฟุกเปล่า จักรแหลน ขอมือ จักรแหลน ขอมือ เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็ว เดี๋ยวแม่หน้าแตกอีก เร็ว ขอเร็ว เร็ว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  จักรแหลนขอมือ ไม่เอา ขอมือ ขอมือ ขอมือค่ะ ขอมือค่ะ เออ ดีมากลูก ดีมาก เก่ง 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 น่ารักมาก ดีนะ ไม่ให้แม่หน้าแตก สวยนะเนี่ย อืม โอ๊ย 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 เห็น เห็นหมด เห็นหมด เห็นความสวยของจักรแหลนหมด แต่เอ๊ะ น้องเล็กเล่นอะไร น้องเล็กเล่นอะไร น้องเล็กเล่นอะไรคะ น้องเล็กเล่นอะไรคะ เล่นอะไรคะ อุ๊ย เล่นอะไรคะ เล่นอะไรไม่รู้ กำลังซน ค่ะ คลิปนี้ก็ดูความน่ารักของน้องเหมียว แล้วก็จักรแหลนนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า